ก่อนที่เราจะเปลี่ยน MOSFET ทุกครั้งเลยนะครับสำหรับที่เราจะฝึกนะครับ ฝึกเพื่อก้าวไปสู่ขั้นสูงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราจำเป็นมากนะครับที่จะต้องมี scope อ่ามันก็คือจอแสดงผลนะครับในรูปแบบความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ scope เนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นมาพร้อมกับตัวต้านทาน scope ยังไม่ได้เกิดขึ้นมาพร้อมกับ ทรานซิสเตอร์ในทุกๆอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การกำเนิดของเขาเนี่ยจะเกิดมาจากแลบนะครับเกิดจากนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็เกิดจากหลายบริษัทเนี่ยในบริษัทต่างๆนะครับนะครับ capacitor ก็ถูกคิดค้นด้วยอีกบริษัทหนึ่ง ตัวต้านทานก็ถูกคิดค้นจากที่หนึ่งทรานซิสเตอร์ก็ถูกคิดค้นจากที่หนึ่ง พูดง่ายๆก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย จะเกิดขึ้นจากนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนมารวมกัน เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับสังคมตัวหนึ่งนะครับ oscilloscope เนี่ยเขาก็จะทำงานเหมือนดิจิตอลมัลติมิเตอร์ตัวนี้แหละนะครับ วิธีการทำงานของเขานะครับเขาก็จะวัดความต่างศักย์ไฟฟ้า คราวนี้จะวัดช้าวัดเร็วเนี่ยหมายความว่า สมมติว่าเราจะเอา scope เนี่ยตัวนี้ไปวัดคลื่นความถี่สูงเนี่ย ถ้าดิจิตอลมัลติมิเตอร์เราเนี่ยความถี่ไม่เท่ากับสิ่งที่เราไปวัดเนี่ยมันจะแปลงค่าออกมาไม่ได้ หมายความว่าวิธีการอ่านเนี่ยเขาจะมีการอ่านในลักษณะของคลื่นแรงดัน นะครับ ถ้าเขาอ่านคลื่นแรงดันมา ได้ทันทีทันใดนะครับเขาก็จะแสดงผลออกมาได้ทันที เหมือนกับเราอ่านหนังสือครับนะครับเหมือนกับเราอ่านหนังสือนะครับถ้าเราเคลื่อนตัวหนังสือแบบเร็วฟรีดนะครับแบบเคลื่อนตัวหนังสือฟรีด ถ้าสายตาเราโฟกัสตัวหนังสือพวกนั้นทันสายตาเราจะอ่านตัวหนังสือออกเหมือนกันกับดิจิตอลออสซิโลสโคปนะครับ ยิ่งมีความเร็วในการอ่าน สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ หมายความว่าเวลาที่มันอ่านข้อมูลเข้ามาหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะอ่านได้ประมาณ สิบ ล้านครั้งต่อวินาที นะครับไม่ว่า มันจะปรื๊ดเร็วขนาดไหนเนี่ยมันจะอ่านมาได้ สิบ ล้านครั้งนะครับจะสามารถ detect สัญญาณสูงต่ำเนี่ยได้ สิบ ล้านครั้งต่อวินาทีเนี่ยแหละคือความหมาย เขาจะทำงานคล้ายๆกับดิจิตอลมัลติมิเตอร์ที่วัดความต่างศักย์ไฟฟ้าแล้วก็วัดเฮิร์ตได้ด้วยเห็นไหมครับ ดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยก็สามารถวัดเฮิร์ตได้ ในบางอุปกรณ์นะครับเราจะใช้เส้นแดงแค่เส้นเดียวเนี่ยวัดเฮิร์ตได้เลย นะครับเราไม่ต้องใช้สายดำ นะครับเราไม่ต้องใช้สายดำเราใช้แค่สายแดงสายเดียวเนี่ยจิ้มไปเนี่ย จุดอ่าจุดที่ออกสัญญาณพันบางทีเนี่ยเราวัดอ่าสายสีแดงเส้นเดียวเนี่ย มันจะโชว์เฮิร์ตออกมาเลยแต่ต้องสีแดงเส้นเดียวนะ นะครับถ้าสองเส้นมันน่าจะไม่แสดงผล นะครับ หมายถึงว่าถ้าวัดเส้นเดียวเนี่ยจะแสดงเฮิร์ตออกมาได้เลยเจ้า oscilloscope เนี่ยนะครับเวลาเขาทำงานเขาก็จะแสดงกราฟขึ้นมาเป็นสูงต่ำนะครับ เวลาที่เขารับสัญญาณมาเนี่ยเขาก็จะรับผ่านสาย detect สัญญาณตัวนี้นะครับสาย detect สัญญาณก็จะมีสองสายขั้วบวกกับขั้วลบเหมือนกับมิเตอร์เลยนะครับ เหมือนกับมิเตอร์เลยก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะ เห็นไหมตัวนี้ก็คือขั้วลบตัวนี้ก็คือขั้วบวกนะครับ Oscilloscope เราอะที่เราไปซื้อมาบางทีสายแบบนี้นะครับเนี่ยสายเส้นหนึ่งเนี่ยเกือบห้าร้อยบาทนะ เนี่ยเส้นหนึ่งเนี่ยสายแพงนะครับสาย oscilloscope ดูแลดีๆเขาจะมีปากกาสวมนะฮะตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนกิ๊บหนีบนะครับกิ๊บหนีบนะครับถ้าเราจึกลงมาเนี่ยกิ๊บหนีบตรงนี้ถอดได้ ถอดได้เป็นเข็มนะครับ ในบางวงจรเราอาจจะหนีบไว้ที่ขา gate รอนะครับอ่า แต่ว่าไฟต้องไม่คู่กับ high volt นะเดี๋ยว เดี๋ยว MOSFET พังนะครับ ปลายเข็มเนี่ยก็คือขั้วบวกนะครับส่วนตัวกิ๊บเนี่ยตัวเนี้ยนะครับคือขั้วลบ เวลาเราวัดเนี่ยเราก็วัดเหมือนมัลติมิเตอร์เลยนะครับใช้เหมือนมัลติมิเตอร์นะครับถ้าเราวัดสัญญาณพันนะครับตัวเนี้ยต้องเอาไปแตะกับ ground นะครับ ground หรือขั้วลบ ของแหล่งจ่ายที่เราจะวัดนะ นะฮะต้องแยกให้ดีนะครับบางทีถ้าเราจะวัดอย่าง ยกตัวอย่างเช่นสมมติอันนี้เป็น power supply เนาะด้านนี้เป็นไฟสูงแล้วกันด้านนี้เป็นไฟต่ำ สมมุติว่าเราจะวัด ตรงไฟสูงเนี่ยนะครับ ถ้าเรามาจับ ground ไฟต่ำไม่ได้นะครับ บางทีเราจะวัด ไอ ซี กำเนิดสัญญาณความถี่บางครั้ง power supply บางตัว ไอ ซี กำเนิดสัญญาณความถี่จะอยู่ทางฝั่งไฟต่ำสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ย จะอยู่ทางฝั่งไฟต่ำ จะใช้ ground ไฟต่ำเราจะต้องจับที่ ground ไฟต่ำเราจะต้องหาขั้วลบเนี่ยไปจับกับขั้วลบของ ไอ ซี ที่เราจะวัดนะครับจากนั้นก็จิ้มไปที่ขา พี ดับเบิลยู เอ็ม out ได้เลย มันก็จะแสดงกราฟออกมาที่ ที่จอแสดงผลนะครับจอแสดงผลเนี่ยก็จะทำงานเหมือน ความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับความต่างศักย์สูงต่ำนะครับ อ่ะคราวนี้เวลาเราจะวัดนะครับตัวนี้เป็น ยู พี เอส อ่า Zircon พี ไอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก่อนที่เราจะใส่ MOSFET นะครับ จำเป็นไหมที่จะต้องวัดสัญญาณพันนะครับ ห้าสิบ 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 ก็คือถ้าคุณไม่วัดมันดีก็รอดไป นะถ้าเกิดว่าอ่าโอเคอันนี้เป็นระบบยี่สิบสี่นะครับอ่าเป็นไฟ เป็นไฟได้ยี่สิบสี่ไม่มีภาค boost นะครับไม่มีภาค boost ไฟ high volt จะเป็นยี่สิบสี่ไดหม้อแปลงเลยเป็น pure sine ออกไปเลยที่ปลายทางเนี่ย โอเคมันก็อาจการช็อตอาจจะนิดเดียวนะครับไม่ลุกลาม ดิจิตอลออสซิโลสโคปนะครับจับที่ขั้วลบนะครับ เราจะวัดความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ จิ้มที่ขา gate รอเลยนะครับจิ้มที่ขา gate ทุกจุดรอนะครับขา gate มีแปดตัวจำเป็นไหมต้อง ต้องจิ้มทั้งแปดตัวนะครับจำเป็นนะครับจำเป็นเพราะบางทีตัวต้านทานถ้าเรายืด อ่ายืดขาดหดเนี่ยเราไม่ได้เช็คมันก็จะไม่เห็นสัญญาณหรือบางทีบางทีตะกั่วมันแค่ อ่าลายวงจรนะครับเป็นที่ลายวงจรเนี่ยมันก็จะไม่มีสัญญาณมาได้ นะครับเพราะฉะนั้นวัดทุกจุดอ่ะขาหนึ่ง นะครับอ่าวัดอ่าขา gate นะตัวนี้ขา gate นะครับ gate drain source นะครับ ตัวนี้ตัวที่ระเบิดนะครับนะตัวนี้นะตัวที่ระเบิดนี่เห็นไหมตัวต้านทานยัง ยังไหม้อยู่เลยนะครับผมถอดออกไปแล้วนะครับ อ่าแต่ตัวนี้วัดขา gate ไม่ได้ครับเพราะว่าตัวต้านทานไหม้อ่าผมวัดที่หลังตัวต้านทานตัวนี้นะครับเนี่ย ถือว่าอยู่หน้าตัวต้านทาน เปิดอินเวอร์เตอร์เข้ามาเปิดไฟเข้ามานะครับอ่ากดเปิดนะครับสาม สอง หนึ่ง อ่ามีสัญญาณพันนะครับอ่าจากนั้นกด auto นะครับกด auto set นะครับอ่าเขาจะเซตให้อ่าเราจะเห็นสัญญาณ นะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์ แต่ว่าเนื่องจากว่า มันจะเปิดได้แป๊บเดียวเราจะเช็คได้แป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต่อหม้อแปลงเข้ามา เวลาที่เราไม่ได้ต่อหม้อแปลงเข้ามาเวลาเขาได้เขาจะตรวจเจอว่าอ่า เหมือนทำงานไม่ได้นะครับเขาจะตัด โอ ซี ร้องปี๊บไปนะครับแต่เราเห็นสัญญาณแล้วนะอ่ะวัดอีกครับตัวที่สอง แล้วเปิดมา อ่าสัญญาณนะครับได้มาแล้วนะครับสวยอยู่นะครับสวยอยู่นะ บางทีที่เราเห็นสัญญาณหยักๆแบบนี้นะครับที่หยักๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับมิเตอร์นะครับจริงๆมันปรับได้นะครับแต่ถือว่าได้แล้วนะครับประมาณนั้น อ่ะตัวนี้ขาเกตนะครับอ่า สัญญาณจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเปิดมานะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสัญญาณตกแต่งนะครับสู เนี่ยครับสัญญาณตกแต่งนะครับเราเรียกว่าห้าสิบเฮิร์ตซ์จำลองเห็นไหม มันจะเหมือนคลื่นห้าสิบเฮิร์ตซ์แต่จริงๆระหว่างคลื่นห้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ย มันจะเป็นเหมือนห้าสิบเฮิร์ตซ์ความถี่จะเท่ากัน แต่ กว่าที่มันจะสับหว่างกันได้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดอีกทีนะครับ ต้องไว เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมสัญญาณที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยมันจะค่อยๆลงมันจะไม่ลงลึกณทันทีทันใดเห็นไหมครับเขาเรียกว่าช่วง ช่วงตกแต่งรูปคลื่นนะครับเขาเรียกว่าช่วงตกแต่งรูปคลื่นนะครับจะทำให้คลื่นค่อยๆลงสวย นะครับจะเป็นเพลไซสวยงาม อ่าโอเคนะ อีกทีช่องนะครับวัดทุกช่องนะครับ เนี่ย เห็นไหม คลื่นนะครับ อันนี้เราเอาไว้หมุนนะครับนะ อ่า จะเปิดได้แป๊บเดียวนะครับ ตัวที่สามนะครับ อ่ามาถ้ามาทุกตัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับอ่ามาทุกตัวนะอ่าปิดนะครับอ่าเปิดอีกที นะครับตัวที่สี่ มานะครับมามาทุกตัวสวยนะครับโอเคนะครับ อ่าแบบนี้คือการใช้ oscilloscope วัดนะครับให้วัดเหมือนมิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าวัดสัญญาณพันนะครับ สายไฟขั้วลบของปลายมิเตอร์เนี่ยนะครับเอาไปจับที่ ground นะครับก็เหมือนกับขั้วลบของมิเตอร์เรานั่นแหละนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นวัดฝั่งบวกตัวนี้เอาไปจับ ground นะครับ วัดสัญญาณพันก็คือถ้าเกิดว่าไอ้ตรงที่เราวัดน่ะมันมีสัญญาณปิดเปิดเนี่ยปลาย oscilloscope เราเนี่ยจะรับรู้ได้สัญญาณก็จะถูกอ่านเข้าไปในสาย ในสายเข้าไปเสร็จปั๊บนะครับ ก็เข้าสาย ไปยัง ดิจิตอลออสซิลโลสโคปนะครับ จากนั้นนะครับมันก็เข้าไปใน ซี พี ยู นะครับผู้ผลิตนะครับก็ จะเขียนซอฟต์แวร์ไว้หมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมพวกนี้เป็นตัวหนังสือหมดเลยเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแบบหยาบๆหรือเจาะจงไม่ให้มันเกิดนะพวกนี้ผ่านการเขียนโปรแกรมมาหมด ข้างในนี้จะมี ซี พี ยู อยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเรารู้หลักการของมันแล้วเนี่ยหลักการของไฟฟ้าเนี่ยเรายังสามารถซ่อม oscilloscope ได้ด้วยถ้าเกิดว่ามันเสียเรายังสามารถซ่อมได้เห็นไหมให้เราเรียนรู้แบบเจาะลึก นะครับเรียนรู้แบบเจาะลึกเรียนรู้ถึงโครงสร้างเนี่ยมันจะไปได้ไกลมาก เนี่ยการผลิตตัวเลขพวกนี้ใช้ clock หมดนะ นะครับไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบที่เขาใช้ component เรียงตัวกันนะ แบบ segment น่ะแบบนั้นอ่ะยุคโบราณไม่ใช่อันนั้นคือต้นกำเนิดของดิจิตอล นะครับ segment เนี่ย แต่พวกนี้คือสุดยอดของดิจิตอลนะครับ มีการสื่อสารแบบ real time นะครับเนี่ยเห็นไหมตัวหนังสือกระดิกได้ เห็นไหมครับ เขาจะอ่านสัญญาณเข้ามาปิดเปิดเนี่ยเขาจะรับรู้ได้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยที่ฉันรับมาเนี่ยฉันเปิดปิดกี่วิเขาเทียบกันเขาจะเขียนโปรแกรมออกมาได้ ตัวนี้เป็น oscilloscope ยี่ห้อนี้นะครับผมใช้รุ่นนี้นะครับตัวนี้ซื้อมารู้สึก เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เพื่อนๆอาจจะสำหรับเริ่มต้นนะครับอาจจะเริ่มฝึกเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ถึงตัว เจ็ดพัน นะครับเพื่อนๆอาจจะใช้ตัวประมาณพันกว่าบาทก็ได้ที่เป็น oscilloscope ขนาดเล็กแบบพกพา นะครับการใช้งานง่ายๆนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ถ้าใครเรียนไฟฟ้ามาก็จะใช้ได้อยู่แล้วคุณครูก็จะสอนเนาะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เรียนไฟฟ้ามาไม่เป็นไรถ้าอยากมีไปซื้อมาไว้ก่อนได้นะครับไม่เสียหาย เดี๋ยวมันได้ใช้นะครับเดี๋ยวเราได้เจอกันหลายคลิปเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีวิธีการสอนเยอะแยะมากมาย นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เราเรียกว่า ปรับแรงดันสัญญาณพันนะครับหมายถึงการขยายสัญญาณพันขึ้น หมายความว่าถ้าเกิดว่าจุดที่เราไปวัดสัญญาณเนี่ยมันมีสัญญาณที่ ต่ำมากสัญญาณพันที่ ศูนย์จุดหก โวลต์เนี่ยที่ขา base ของทรานซิสเตอร์ไดเนี่ยเวลาเวลาที่เขาไดด้วยสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม มาเนี่ย นะครับเวลามาทิ่ม MOSFET เอ็น พี เอ็น class class A นะครับหรือ class B ก็ตาม นะครับจะมีแรงดันเพียง ศูนย์จุดหก เท่านั้นเราจะต้องขยายแรงดันขึ้นเราถึงจะเห็นรูปสัญญาณพันขึ้นมาด้วยสายตาเราแต่ถ้าเราไม่หมุนขึ้นหรือปรับขยายขึ้นมาเนี่ย นะครับ ตัวแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการขยายสัญญาณพัน ขยายรูปขึ้นให้สูงขึ้นนะครับเพื่อให้เราเห็น ตัวนี้เราเรียกว่าการขยาย สัญญาณออกด้านข้างนะครับหมายความว่า ถ้า duty cycle เข้ามาระดับเข็มนะครับเหมือนเมื่อกี้ ถ้า duty cycle เข้ามาแบบเป็นเข็มเล็กๆอ่ะ เราจะมองไม่เห็นนะครับเราจะขยายออกด้านข้าง ก็เหมือนกับอย่างเงี้ยขยายอย่างเงี้ย แต่จริงๆถามว่าเวลาเราขยายเนี่ย ขยายกับไม่ขยายเนี่ยมันก็คือสัญญาณแบบเดียวกันนะนะครับแต่จริงๆมาขยายเพื่อให้เราเห็นไงนะครับเพื่อให้มนุษย์อย่างเราเนี่ยไอคนใช้เนี่ยเห็นนะครับเออมันเป็นรูปสัญญาณแบบนี้นะอะไรแบบนี้นะครับหมายถึงว่าถ้า oscilloscope แบบดิจิตอลเนี่ยเขาจะเขาจะเรียนรู้รูปคลื่นได้มากมายมหาศาลหมายความว่าข้อมูลที่เขารับไปแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะรับไปด้วยความเร็วประมาณหนึ่งล้านครั้งต่อวิเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนะครับตัวนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบเมกะเฮิรตซ์นะคือหนึ่งร้อยห้าสิบล้านครั้งต่อวินะเห็นไหมก็คือมันมันมันอ่านข้อมูลเข้าไปอ่ะได้ประมาณหนึ่งร้อยล้านครั้งต่อวินาทีนะครับมันจึงสามารถสร้างสัญญาณให้เราเห็นได้ไงครับอ่ะแบบนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะครับเปิดครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราเรียกว่ามันเป็นเข็มเรามองไม่เห็นแล้วก็ขยายออกนะครับขยายออกเนี่ยเห็นไหมขยายออกแล้วจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับเดี๋ยวมันจะปิดนะอ่ะเพราะว่าเราไม่มีหม้อแปลงโอเคนะปุ่มนี้เราเรียกว่าปุ่มด้านข้างปุ่มนี้เราเรียกว่าขยายขยายรูปคลื่นให้สูงต่ำทำไมต้องสูงต้องต่ำอ้าวถ้าเกิดว่าจุดที่เราไปวัดน่ะมันดันสูงทะลุจอไปอย่างเงี้ยสมมตินะมันสูงทะลุจอไปเรามองไม่เห็นไงครับว่าเป็นรูปสัญญาณพันเราก็ต้องหดมันลงมาให้อยู่ในจอให้เราเห็นนะครับทุกอย่างเนี่ยจะเป็นการปรับให้เราเห็นหมดนั่นแหละนะครับพองเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมันต้องไปซื้อมาก่อนซื้อมาก่อนอ่านคู่มือเดี๋ยวได้เลยนะครับแล้วเวลาซื้อเลือกยังไงนะครับคือจริงๆอ่ะราคาสินค้าเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับร้านใน Shopee นะครับร้านในออนไลน์นะครับซื้อโดยตรงก็ได้ซื้อโดยตรงจากเว็บเขาเลยก็ได้หรือจะซื้อใน Shopee ก็ได้ราคาก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยราคาเขาก็จะไม่มีการสูงต่ำไปมากกว่ากันหรอกขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้รุ่นไหนนะครับราคาสูงฟังก์ชันก็จะมีมากขึ้นนะครับถ้าราคาสูงนะครับจะวัดสัญญาณพันเนี่ยเปรียบเทียบสัญญาณได้สี่ช่องเลยสี่ช่องเนี่ยจะมีประโยชน์กับเราเนี่ยในบางครั้งเวลาเราทดลองงานที่เป็นระบบ Full Bit Switching เนี่ยอาจจะต้องวัดสัญญาณเกตถึงสี่จุดด้วยกันนะครับเพื่อมาเปรียบเทียบเพื่อมาเรียนรู้นะครับแต่ต้องงบประมาณที่ผมตั้งไว้นะครับสโคปผมผมก็ตั้งไว้แค่สองช่องนะครับผมซื้อมาวัดสัญญาณได้แค่สองช่องอ่ะแบบนี้ผมโอเคแล้วนะครับเพราะว่าสโคปงานของเราก็จะเป็นระบบทั่วไปนะครับแต่ถ้าถามว่าเอาไปใช้กับระบบที่ได้สี่ช่องทางได้ไหมวัดแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ประยุกต์แล้วก็วัดครั้งละสองครับครั้งละสองช่องทางก็ได้เหมือนกับที่เราวัด ยู พี เอส ให้ดูเมื่อคลิป EP ที่ฉลองยอดซับไปเมื่อ หกพัน นะครับอ่าอีกปุ่มหนึ่งนะครับอ่าปุ่มนี้มันเป็นยังไงนะครับหมายถึงว่ามันหดหดขึ้นหดลงนะอันนี้ขยายเมื่อกี้ดูแล้วนะอ่าเดี๋ยวเราลองอีกทีนะครับเดี๋ยวเอาสัญญาณห้าสิบเฮิร์ตซ์ธรรมดาก็ได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะเนี่ยสมมุติว่าสัญญาณพันบางทีมันสูงเนี่ยสูงทะลุจอไปเลยเห็นไหมครับเราเราไม่เห็นไงเราก็ต้องเราก็ต้องหารมันลงมานะครับเนี่ยหา อ่า ตัวนี้อ่าเราขึ้นนะครับ มันขึ้นไปมันสุดมันทะลุจอแล้วก็หารมันลงมา เนี่ยหารมันลงมาแล้วก็เห็นแล้วเห็นไหมครับ แล้วเนี้ยเนี่ยเห็นไหมโวลต์นะครับโวลต์ divider นะครับ div น่ะย่อมาจาก divider นะครับ divider ที่แปลว่าหารนี่คือโวลต์ อันนี้ก็คือการลดลดลดแรงดันพันนะครับลดแรงดันพันลงมา ลดเพิ่มเพิ่มลด นะครับ ส่วนตัวนี้เราเรียกว่า sec sec device หมายถึงว่า ลดวินาทีนะครับ วินาทีคือเขาเรียกว่า time อะลด time เนี่ย sec second คือลดเวลานะครับ ลดเวลาเพิ่มนะครับ จะเห็นสัญญาณพันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่าพูดง่ายๆก็คือนะครับ เราจะใช้ไม่เป็นเลยนะครับ ถ้าเราไม่ไปลองซื้อมาใช้ นะครับ เป็นเครื่องมือที่สร้างงานสร้างอาชีพได้นะครับสำหรับสายช่างสำหรับคนที่ต้องการเดินสายอิเล็กทรอนิกส์ นะครับสำคัญมากแตกยอดได้ไกลจริงๆนะครับ แตกยอดได้ไกล แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ตลอดเวลานะครับ ไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ ทั่วโลก นะครับ อยู่ตามหัวไร่ปลายนาก็ได้นะครับ อยู่ ได้ทุกที่นะครับ ผมปิดนะครับปิดแล้วนะเวลาถอดสายก็ถอดออกนะครับเนี่ยถอดออกตรงๆนะครับ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ